โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแต่กูยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแทงป่านด้วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละแต่ข้าวข้าน้องตอนสูงเสียงฟ้าคนที่นาลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บซ้ำได้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าที่ลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นนี่ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ ซ้ำได้ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละในข้าวข้าดองกองสูงเสียฟ้าคนที่นาลากลายเป็นโต เอา เมื่อเจ้าไปนี้เป็นเจ็บซ้ำได้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำนอง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอ
เดี๋ยวหำมานำเด้อ
ดีใจน้ำเด้อให้เย็นนี่ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ ซ้ำได้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีจะพามาชมชุด8x8 วันนี้กับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานี 21 พฤศจิกายน 2565 นะครับวันนี้โปรดีทีเด็ดบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะวันนี้พาชมเที่ยงไปหาบ่ายโมง วันนี้กับชุด8x8 135,000 บาท ชุดนี้มีอะไรบ้างเรามาดูครับคราวนี้ มาดูครับชุดนี้ครับเนี่ย วันนี้จะดีมาถือนี่ให้พอดีครับนี่ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนี่ครับขออนุญาตเดี๋ยวหาไมค์ก่อน เดี๋ยวอนุญาตเปลี่ยนฐานไมค์ก่อนครับวันนี้ มาถึงพอดีครับขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครับอีกหนึ่งวันครับวันนี้โปรดีทีเด็ดขออนุญาตใส่ฐานไมค์ก่อน บอกแล้วว่าทุกคลิปนี้สดๆครับวันนี้เราอัปเดตทุกวันครับ21 พฤศจิกายน มาดูชุด 135,000 บาทขออนุญาตเปิดไมค์ก่อนครับวันนี้ นี่วิธีเช็คไมค์ครับเราไม่รู้ว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ตัวไหนครับเรามาเช็คสัญญาณก่อนนี่มาเช็คเลเวล เช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็คเอาได้ต่อไหมโอ้ทานหมด
ทานหมด
ทานหมด <laughs> นี่ก็ทานหมดเอาหมดนี่ก็ทานหมดอีก
ลองตัวนี้ดู
ตัวนี้ครับลองตัวนี้ดูครับนี่ ตัวนี้พอได้พอได้มั้งเช็คก่อนเช็คเช็คตัวนี้เช็คเช็คเช็คตัวนี้พอได้อยู่ ขออนุญาตลองนี้ก่อนครับคร่าวๆก่อนนะวันนี้นี่นะครับ นี่ชุดนี้ชุด8x8 เดี๋ยวเสียงขึ้นก่อน8x8 ทั้งหมดก็เปลี่ยนฐานครับนี่ ฐานลองบ่อยครับนี่ ลองบ่อยก็หมดบ่อย <laughs> ชุดนี้ครับ 135,000 บาทมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่ชุด power amp ก่อนครับวันนี้มาดู power amp ก่อนวันนี้ นี่นะครับ เอาหมดอีกแล้วครับหมดอีกแล้ว โอ้โหฐานเนี่ยครับ นี่เนี่ยเขาเรียกว่าขายดิบขายดีขายฮอตเก้าอี้ละมอต้ม ไม่ต้องรออะไรมากมายเนาะ
ครับผม
เอาเสียงสดเลยไหมครับนี่ครับนี่ ก็เรียกว่าขายไปเรื่อยๆครับขนาดฐานไม่ลอง ก็เริ่มหมดไปเรื่อยครับ นี่เขาเรียกว่าคลิปสดๆของแท้ ตัวนี้ฐานไม่ติด
อ่ะสดก็ได้
ตัวนี้ นี่เอาเสียงสดเลยเนาะเสียงไมค์มันยังไงมันก็ได้อยู่เสียงไมค์มาดูไมค์ลอยก่อนดูไมค์ลอยครับดูไมค์ลอยก่อนไมค์ลอยเป็นตัวนี้2ตัวนะครับเป็น
ครับ
MT รุ่นตอง 9D ครับตัวนี้เป็นรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับนี่จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้พร้อมกระเป๋านะ ไมค์ลอยตัวนี้โอเคครับไมค์ลอยข้ามมาตัวนี้นะอ้าวมาดูที่ power amp ครับเสียงสดครับตัวนี้ มาที่ power amp เป็นรุ่น MT 4008 ครับตัวนี้4 channel ขับ sub bass ขับที่ 4 โอห์มนะครับขับที่ 4 โอห์ม channel ละ2ใบครับนี่ เสียงกลางก็ขับ channel ละ2ใบนะครับตัวนี้ทั้งหมด8ดอก4 channel แล้วก็มี equalizer นะครับ equalizer มี cross เอาไมค์ลอยรุ่นจูนขึ้นได้เป็นรุ่นเสาหน้า แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่นมีโวลต์ ครับรุ่นมีโวลต์1ตัวนะครับแล้วก็ rack 12U ครับ power amp เป็นรุ่น 1,200 วัตต์คูณ 4 ตัวนี้ นี่ครับ 1,200คูณ4ครับ channel ละครับ sub bass แล้วก็เป็น rack 12U ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมมีฝาปิดแบบนี้นี่ฝาปิดแบบนี้ เนี่ยฝาปิดแบบนี้ครับมือต้องนิ่งครับวันนี้เดี๋ยวสั่นเยอะวันนี้ แล้วก็เป็นมิกเซอร์ครับมิกเซอร์ นี่ครับนี่เป็นมิกเซอร์รุ่น CR มิกเซอร์ 16 Channel 4 Parametric ครับนี่มีคอมเพรสเซอร์ในตัว นี่ลบ 26 dB ครับนี่ลบ dB ที่ค่อยกดออกได้นะ ต้องกดเบาเพลงจากฝั่งนี้ลงก่อน เบาจากฝั่งนี้ครับนี่จากฝั่งนี้ลงแล้วก็กดนี้ออกนะครับ นี่ครับกดนี้ออกนะครับ คอมเพรสเซอร์ในตัวลบไปถึง 26 dB low cut ไปถึง 80 เฮิรตซ์นะครับ เนี่ยครับนี่4 parametric นี่ครับ4 aux ทำเป็นชุด pre ก็เป็นเอฟเฟกในตัวแล้วก็ pan ซ้ายขวาปุ่ม on off 16 Channel 4 กรุ๊ปนะครับเอฟเฟกในตัว นี่ครับนี่เอาฟังเสียง
แพงป่านน้อยตาเจ้ายังน้อยใจ เมื่อเจ้าสิไป
นี่ครับนะครบเซตเรามาดูที่ตู้ sub bass เรานี้ตู้ sub bass เรานี้ ตู้ sub bass เป็นรุ่น BV 18 นิ้วครับนี่เป็น BV 18 นิ้ว ทั้งหมด 8 ใบลำโพงเป็นรุ่น 18 Pro 2 เป็นเหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว แล้วก็เสียงกลางเป็นรุ่น 12 นิ้ว 1290 และเป็น unit คอม 44 ครับนี่เสียงกลางเป็นรุ่น 400 วัตต์ และเป็น unit คอม 44 network ในตัวนะชุดแขนโรงงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับนี่ชุดแขนครบเซตพร้อมใช้งาน ทั้งหมด 8 ใบแถมเฟรมแขนให้ 1 ชุดนี่ครับนี่นะครับ ทั้งหมด 8 ใบ ที1ไม้อัด 20 มิลนะตัวนี้ sub bass เป็นไม้อัดแท้นะครับเป็นเทอร์บอกเทอร์โบ ตู้แผ่นดินไหวเป็นไม้อัดตราภูเขาที่เราเลือกใช้นะวันนี้ ทั้งหมด 8 ใบ8คูณ8ระบบสาย 15 เมตร ทั้งหมด 8 เส้นนะครับครบเซตพร้อมใช้งานนะชุดนี้ นี่ครับระบบสายพร้อมใช้งาน ครบเซตแล้วตัวนี้ครับนี่ ระบบสายนะมิกเซอร์ power amp 2 แท่นนะครับครบเซตพร้อมใช้งานชุดนี้อยู่ 135,000 บาท 21 พฤศจิกายนบรรยากาศช่วงเที่ยงๆที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์มาฝากชุดนี้แล้วกันครับ8คูณ8นะครับ power amp MT 4,800 1แท่น MT 4,400 1แท่น EQ Cross ไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้เป็นรุ่นเสาหน้าพร้อมกระเป๋าเรียบร้อยปลั๊กไฟรุ่นมีโวลต์ rack 12U มีฝาปิดข้างบนฝาหน้าฝาหลังปิดมิดชิด ครบเซตนะครับฝาแล้วก็มาปิดตรงนี้เรียบร้อยครับปิดสวยเลยนี่ครับนี่ปุ่ม on off นี่ครับชุดนี้ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ 135,000 บาท8คูณ8ทั้งระบบพร้อมใช้งานลำโพงโครงหล่อ 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วอัดงานกระเดื่องแน่นๆกับนี่ตู้ sub bass ลูกค้าเลือกเป็น BV Turbo แผ่นดินไหวเลือกสามารถเลือกสูตรได้นะฝากติดตามด้วยแล้วกันขอบคุณทุกการติดตามนะฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบนะครับ
ออกรันเวความหักสอง
ขออนุญาตลาไปด้วยงานเพลงเพราะๆชุดนี้เลยก็แล้วกันนะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้
ยินดีน้ำนอง กับเขา
21 พฤศจิกายนขอบคุณครับสวัสดีครับ
เมื่อเจ้าตอกเสาลง ผูกแขนส่งเด้อดีใจน้ำเนื้อให้เย็นดีซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้